เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะรอบนี้ห้ามออกจากบริเวณ
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับ
บริเวณเขตของไอ
โอ้เดี๋ยวกูบีบ
ความยางความยาง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ววู้พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเฮ้ย สุดหล่อ พร้อมแล้วพร้อมแล้วสุดหล่อ พร้อมแล้วพร้อมแล้วสุดหล่อ สุดหล่อพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
ไปเร็ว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 
วู้ไปฮะทุกคน ไป
ไป
โอ้โหลิงเยอะจังวะไอ้ลูกยิงเยอะวะ เข้าใจไหมน่ะที่บอกเออเข้าใจเออ ปึ๊บไปอันนี้ขอเล่นซ่อนแอบก่อน
ซ้ายซ้ายดูซ้ายดิดูซ้าย
ซ้าย
ไหนลองกระโดดลงไปดิ
เล่นซ่อนแอบก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปแอบกับตรงที่มันคนเยอะๆ
ไปข้างบน
ตอนนี้มันจะเลือกขึ้นที่สูงๆเลยนะ แอบข้างล่างเลย
ฮะเออมันจะ
เลือก
เออ เออแอบข้างล่างดีกว่ามันบินนะนะ
เออมันอาจจะเลือกขึ้นที่สูงๆเอาเฮ้ยกระโดดดิกระโดดเลย
ตรงไหนดีวะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะเราอ่ะหา หาซอก
หน้าซอกขวาขวาหน้าขวาล่างน่ะ
เดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้
อ่ะฮะ กระโดดไปเลยไม่ตายแล้ว
อ๋อมีคนตายชิบหายแล้วมีคนตายด้วย
ที่ไปใกล้มันไปแล้ว
เฮ้ยหมวกเขียวเหมือนกันเอ้ยหมวกเขียวเหมือนกันวะ
รีบหารีบหารีบหาเร็ว รีบหา
โอ้ไปฮะเออวิ่ง หาที่แอบ วันนี้มันแอบยากนะตรงเนี้ยนะ ลิงก็เลือกได้ดีมากเลย อันนี้รอบสองนะครับก็คือเราต้องแอบนะครับต้องแอบให้ได้นะอันนี้นะอันต่อไปเนี่ยเขาจะน่าจะหาให้หมดจนคนคนสุดท้ายจริงๆนะ อ่าลิงบาบูเขาจะหา นะครับอันนี้คือคือเล่นกิจกรรมเซิร์ฟอยู่นะทุกคนคนดู <coughs> พรุ่งนี้ก่อน stream ทักบอกด้วยโอเค เดี๋ยวแอบกัน วันนี้กิจกรรมเซิร์ฟนะฮะ ทุกคน เดี๋ยวหาที่แอบก่อนนะ
นี่ไงตรงเนี้ยช่องนะ
เออ เฮ้ยโคตรมิดอ่ะ ไปมันขึ้นยังไงวะอ๋อโอเค กดนอนยังไง
ลองลองไม่อย่าเพิ่งกระโดดไปก่อน กระโดดข้ามไปก่อน
เอากดไม่ได้ นอนได้ยังอ่ะ
กระโดดข้ามข้ามฝั่งนู้นก่อนได้ไหม
ไม่ได้อ่ะแป๊บนึง
เดินอ้อมดิ
เอาติด
control ไง
เออได้ได้ เฮ้ยซองนี้เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยสูงว่ะ โหเนียนจัด
เต็มเลยอ่ะเต็มเลยเต็มเลยไม่ได้
ตีไปก่อนอะไรอ่ะ
ห้าสองร้อยสิบเอ็ด ไม่ได้ว่ะพี่
ตรงไหนดีวะ
สองร้อยสิบเอ็ดกด เอฟ แปด ไปอยู่ในช่อง ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด
ทำไม
กด เอฟ สาม ไปอยู่ในช่องก่อนเออ
อะไรท่าไหน
แต่แต่ถ้าเกิดเราเจอเราโดนเกมหมดเลยนะครับ
สองสองสองร้อยนะ ตรงไหนนะ ตรง
เอ่ออีโมไงอีโม
อีโมอะสองร้อยสองร้อยแล้ว
สองร้อยสิบเอ็ด
สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบเอ็ดสองร้อยสิบเอ็ดใช่ไหม สองร้อยสิบเอ็ด
ครับจะอีหมดดีครับ
สิบเอ็ดเนาะสองร้อย
สองร้อยสิบเอ็ดครับ
เออ
พี่ต้องไปอยู่ในร่องพี่ต้องไปอยู่ในร่องเอาไหม
ฮะ
พี่ต้องไปอยู่ในร่องอ่ะ
อย่างปั่นเลยกู
กดกด X ใหม่กด X แล้วก็แล้วก็อยู่ในร่อง ไม่โอ้ อยู่ในร่องดิอยู่ในร่องเดินไปอยู่ในร่องข้างหน้า
กด X ใช่ไหม
เออ เอา
วิอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูว่าตายหมดอ่ะเหี้ยเฟ้ย เออ
ไปแอบที่อื่นได้ไหมไปแอบที่อื่น
มันหาแล้วมั้ง
มาหาก็แอบได้เรียบเข้าไปชิด แล้วก็หันหน้าตรง ก็นอนเลย
โหไอ้เหี้ย
โห เดินไปอยู่ใกล้ๆกับมันเลย ลงกระโดดลงไปเลยไหม
กระโดดทำไมกระโดดนี่นะนอนตรงนี้นะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยลิงลิงวิ่งแล้วเฮ้ย โอเคโอเคโอเคครับเขาไม่ให้ลุกละ เราก็นิ่งไป เนาะ โอเคครับปล่อยวางโอเคได้ได้ปล่อยวางได้ กลัวกูแพ้โดนแน่เลย ปล่อยวางปล่อยวางทุกคน
อาจจะเห็นความสงสารเราแล้วมันก็ยิงพวกนี้หมดแล้วก็เราก็อยู่รอดก็ได้นะ
เออไม่รู้ว่ะ
<laughs> เพราะเราแอบกากสุดเลยใช่ไหม
<laughs> กูว่าเอ้ยแอบโคตรกากเลย เอ้ย มันทำไม่ได้มันเข้าซอกยังไงวะ งงเหมือนกันเนี่ยทุกคน
แต่ไม่มีคนเห็นเราอะ
หันหน้า ไปทางเพื่อนแล้วนอน
เออใช่หันหน้าไปทางเพื่อนแล้วนอน
นั่นแหละลงมาลงมาเออนั่นแหละ
เออ
เหมือนเดิมครับ
กดกด
เออ
ครับดีมากครับ
เฮ้ย
เหมือนเดิม
ขอบคุณ
ไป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 ตรงไปที่เขาไม่ไม่นอนอ่ะที่เขาไม่นอนอ่ะ
ไอ้บาย
ไปเราก็ไปตรงอื่นมาเออนอนเลยนอนเลย นอนดิ กดตี
เออนั่นแหละ
เฮ้ย
นะต้องกดนะอย่า
เออโอเค ยัง เล่นตัวแอบ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยตุนเต้วตุนเต้ว
ตายครับอยากตายก็ลุกครับ
เอ้ย เอ้ยน่ากลัวตัวสั่นแล้วเฮ้ยมีม่วงเขียวเอ้ยม่วงชมพูด้วยฮะทุกคน
เราก็ม่วงเขียวไงกด E S C ดิกดเอ้ย X สามกด เอฟ สามไหม
ไม่ไม่ไม่ แอบ เราเย็นลุก แอบไปเลย
ไม่กด เอฟ สาม ไม่อะให้มันออกจากหน้าหน้าแท็บ
ไม่เป็นไรกลัวกลัวมันอันนี้ กลัวมันหายเราขี้เกียจหา
จะได้เดินได้ไง
ไม่ขี้เกียจหาไงขี้เกียจหานี่หน่อยอีโมจิไหมมันหายปะถ้าเกิดเรากดไป
ไม่หายไม่หายก็ลองดูดิ
โอเคโอเค
เอฟ สาม
ตายหมู่นะ ต้องรีบวิ่งไปแอบที่อื่นเฮ้ย
กด เอฟสาม
ลิง
ดิ
ลิงลิงหาไม่เจอ เอ้ยลิงลิงบินผ่านโอ้ ทุกคน เอาเอาเอาเพื่อนเพื่อนหยก ไปไม่เห็นไม่เห็นพุทโธธรรมโม
กดอี เอส ซี ดิกด อี เอส ซี กดออกจากอันเนี้ยหน้าอีโมเนี่ยมันจะเดินได้หรือเปล่า เวลาลิงมากด อี เอส ซี ดิ อ๋อเย่เยี่ยม
ใจเย็น
กดเลย
แป๊บหนึ่งอ้าวกู ใจเย็นเอ้ยเนียนสุดแล้วนี่
ไม่พี่กด
เนียน
อี เอส ซี ออกจากแถบเนี่ยแถบขวาพี่เนี่ยพี่
เออเอา
เออ
ลิงมาแล้ว
แล้วก็กด X แล้วก็วิ่งหนีเลย
เออ เนาะ เอฟวิ่งหนีฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเลยฮะ live stream นี่ฮะผม Jakkaphat ไลฟ์ เล่นซ่อนแอบ
เราเราเนี่ยก็ประมาณอีกอ่ะ
ใครชนะได้เงินสามหมื่น
แล้วก็
ไม่รู้ของจริงหรือใน ไอ ซี นะฮะแต่เขาว่าสามหมื่นอ่ะ ทุกคนคิดว่าเป็นไงอะ สามหมื่นด้วย ถ้าเกิดในในเกมก็คุ้มอยู่นะ เราไม่ต้องทำมากินอะไรมากซื้อรถได้
ไม่ไม่คุ้มในเกมไม่คุ้มในเกมไม่คุ้ม
ไง ไม่เออไม่คุ้มก็ไม่คุ้ม
เอ๊ะ สามหมื่นหาหาหาแป๊บเดียวได้
โอ้เราต้องฟาร์มหลายวันนั่นนะ สามหมื่นนะ
สามหมื่นเดียวได้แสนละ
สวัสดีทุกคนด้วยเนี่ยที่เข้ามารับชม
เนี่ย ไอ้บ็อกเซอร์จะโดนคนแรกเลยบ็อกเซอร์หัวขาว
เออบ็อกเซอร์บนนี้นะ
เออ
เออ เราเนียนสุดแล้วพวกนี้ก็เงียบกริบ นิ่งกิ๊บนะฮะไม่มีม่วงเอ่อม่วงชมพูด้วยว่ะ เดี๋ยวไปหา
เอาม่วง เออเอาม่วงเขียวมา
เออเออเดี๋ยวผมไปหาซื้อม่วงเขียวได้เหรอเป็น character
ไม่ก็ถามถามถามไอ้ม่วงชมพูม่วงชมพูดิ
เออ เป็น character
แต่อย่าเพิ่งถามนะเดี๋ยวมันเดินตามมา
โอเคโอเคได้ความฮะได้ความ เฮ้ยลิงบาบูหาไม่เจอว่ะเฮ้ย
แล้วก็หมดเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เสียงปืนว่ะเสียงปืนว่ะตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย
ทุกคน
ไม่มีเวลาบอกด้วย
ตื่นเต้น
ว่ามันจะเลิกตอนไหน
ตื่นเต้นนะฮะเล่นซ่อนแอบครับผมทุกคนในคลิปลงในคลิปลงหรือเปล่าเนี่ย ผมจะเอาคลิปลง YouTube เลยนะไม่รู้ก็ลง TikTok หรือ YouTube ดีทุกคน
ดูยูทูบ
เออ YouTube เลยแล้วก็ตัดภาพ
ติ๊กต็อก
ไอ้ลิงหาด้วยนะเออ YouTube TikTok หมดอะนะ <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามารับชมนี่ครับผมอันนี้ก็คือการเอ่อเล่น Snap นะครับของเซิร์ฟนะครับเออ
เฮ้ยไอลิง ไอลิงมาแล้ว
ไหน ไหนอยู่ไหน
เมื่อกี้ไม่เห็นเงาเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
เมื่อกี้เงาอยู่ตรงท่อเลยนะ
ใจเย็นนิ่งไว้ เราคือผู้โชคดีแน่นอน นิ่งไว้ฮะเย็นใจเย็นนะครับผมแอบแอบไว้
โอ้โห
ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว
โอ้สุดยอดด้วยวันนี้สุดยอด
เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ยอดโคตรจัดผ่า
เอา
ไปเจอ
เอา เอาเอาไม่เห็น
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยนอนตายเฮ้ยเนียนเนียนเฮ้ยมันยิงผมมันไม่ยิงผม เฮ้ยลิงไม่ยิงผมวะ
เหี้ย
เอา
ชัก
เฮ้ยรอดเฉย
ใส่ผ้าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยผมรอดเฉย เอา ทุกคน
เพื่อนตายหมด
เฮ้ยเนี่ย
ตายหมดเลย
โคตรเนียนนะเอ้ยลิงตาเซ่อเอ้ยโอ
เป็นไง้ จากคำดูถูกจากคำดูถูก
เย็ดเค เย็ดเค ดูไว้เอ้าไอ้นี่มีปืนได้ไงเนี่ย
เจ้าพระเจ้า
พระเจ้าเหรอ
อย่าจะกดจะกดกดเลื่อนแล้วก็ยกเลิก
โอเค เฮ้ยรอด
เฮ้ยสวยเพื่อนแม่งโคตรเป็นงานอ่ะแม่งท้าไปพี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันว่ากูมึนนี้ก็มึนจริงนะฮะ มึนรอดเฉย
ตอนนี้สุดแล้วไอ้แค่พูดตรง เป็นไงจะคำดูถูกไอ้เหี้ย
ดูไว้นะครับผมของพระ หลวงพ่อหิน เฮ้ยเอา ผมยังไม่ตายฮะ เฮ้ยเย็ดเค เอาวะเอาวะ Jakkaphat เอาวะเฮ้ยเฮ้ยดวงดวงเฮ้ยจะรอดไหมฮะคุณดู
แล้วแม่งเดินผ่านหรือแม่งก็ตกไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยของพระว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะทุกคน เออ
ไอ้เหี้ย
เอาว่ะ
แม่งมีดวงคนมันจะยากคนมันจะได้มันก็ต้องตาย
เอ้ยข้างบนยังมีอยู่อ่ะเอา
เขาเขามันก็ตายหมดแล้วเหลือคนเดียวแหละ
เอาตายแล้ว เย็ดเค เอาว่ะเอาว่ะมันว่ากูมึนดิก็มึนจริงนะไอ้เหี้ยแม่งดวงดีเฉยนะทุกคน เฮ้ยรอดเฉยไอ้ยงงอ่ะงงอ่ะทุกคน ไอ้
เดี๋ยวให้ถามไอ้ไอ้ไอ้ม่วงม่วงนี่ว่า
จะ
หมวกหาจากไหน
โอเคแม่งว่ากูมึนมึนรอดเฉยทุกคนเฮ้ย มึนมึนมึนยังผมอ่ะเฮ้ย รอดรอดเฉยอะทุกคน เฮ้ยมองไม่เห็นนะลิงตาถั่วเฮ้ยลิงตาถั่ว <laughs> อยากชอบ อืมยังชอบฮะเป็นกำลังใจด้วยนะมาลุ้นด้วยกันนะครับทุกคน ว่าผมจะรอดไหมนะมาดู เอ๊บ หนอจะรอดไหมหนอจะรอดไหมหนอ
ถ้าเกิดเราพูดตอนนี้มันน่าจะตามเสียงเรามา
โอเคโอเคนิ่งไว้นิ่งไว้นะ ทุกคน เล่นซ่อนแอบว่ะตั้งที่หนึ่งนะที่หนึ่งเลย <laughs> อย่างชอบ
ไอ้เหี้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
ประเด็น ประเด็นแม่งเดินผ่านแล้วมันก็ไม่ใครมันจะเดินผ่านแล้วมันจะเดินอีกรอบมันไม่มีนะ
เอาว่ะเอาว่ะ
อาจได้ที่หนึ่ง
ผม ที่หนึ่งว่ะ ที่หนึ่งว่ะทุกคน
อาจอาจอาจได้
ใช่อาจได้ที่หนึ่งฮะ
แต่ แม่งมีของ
มีของของดี เฮ้ยยัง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 อยู่
เฮ้ย เหี้ยน่ากลัว
น่ากลัวจัด
แค่มันเห็นเลือดมันก็รู้แล้วว่าเราตาย
เฮ้ย
บอกบอกให้เพื่อนเด่นศพมาทับเราดิ
ไม่ไม่แอดจะไล่เก็บศพ
มันยังไม่เก็บไงก็ให้มันเนียนไว้ก่อนไง ใช่มันอ่ะ เหี้ยโคตรชิว แม่งตอน
ชิลครับผมรอด
คิด
รอดทุกคน
คิดแล้ว ว่าแบบต้องตายอยู่แล้วเหี้ยแม่งมาถึงขนาดนี้
เออ เออ
แม่งรอดเฉย
รอดเฉยอะทุกคน
โคตรงงมันจะพักงงอ่ะจากคำดูถูกอ่ะเอียมาคนเดียว
อืม เออ เออรอดอะทุกคน เป็นมาลุ้นด้วยกันนะว่าผมจะรอดไหมทุกคนเพื่อนเพื่อนเอ้ยลิงยิงเพื่อนหมดอะข้างๆอะแต่ผมไม่โดนยิงอะทุกคนเอ้ยโคตรเนียนอะดูดู เอ้ยหรือว่ามันตาถั่วลิงตาถั่ว <laughs> รอดครับทุกคน ผมว่ารอดนะผมรอดผมรอดทุกคน ได้สามหมื่น
แล้วแล้ว
สามหมื่นบาทต้องเป็นของผม เออ
แล้วจะถามแล้วจะบอกว่าไงผมก็แอบที่เดียวกับเพื่อนที่ยิงเหรอ
ใช่ใช่
มีไอ้โมงชมพูเป็นพยานัแต่
ไม่ไม่ม นมันมีพยานหลายคนมีพยานหลายคนเรามึนคนเดียวมันจำได้ไงเออเรามึนไงกดไม่เป็น
พอเรา เออมึนแล้วได้เฉยกูรอดคนเดียวด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ เออ
เป็น
มันมีพยานหลายคนทุกคน ไม่ต้องกลัว พวกที่ตายตายแหละ รอดเฉยฮะ <coughs> โอ้ เลือดยังเต็มร้อยนะทุกคน เอาวะ เอาชาติ เราจะรู้ได้ไงว่า เอาเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะทุกคน ผมตื่นเต้น
ถ้าเกิดมันมันหันกลับมาส่วนเรานี่ก็เรียบร้อย
ใช่
จะได้ไปเล่นวงสามไหมหรือว่าจะรอดคนเดียว
ตื่นเต้นนะฮะทุกคน ต้องรอดต้องรอด
อ่ะประประเด็นเราไม่ได้ใช้บั๊กด่ะ
เออไม่ใช่บั๊กด้วย
เพราะว่าเรานอนเออเออเราก็เป็น
ใช่ใช่ มันมันมันน่าจะไม่กลับมาแล้วเพื่อนก็รู้ไอ้นี่ยังอยู่เลยศพนี้ยังอยู่มันก็เห็นเราอยู่เนาะ ว่าเรายังอยู่ <coughs> ตื่นเต้น
มันมันสุดเท่ากับรอดอ่ะ
เออมึนสุดเท่าต้องชื่อคลิปอะมึนสุดเท่ากับรอดเออ เออชื่อคลิปอะไรดีทุกคน มึนมึนรอดเฉยฮะเออพวกแม่งว่าเต็มเลย ทุกคน ผมรอดทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อแอดมินไล่เก็บศพ
เชี่ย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 ถ้ารอดต้อง
เย็ด เอาวะเอาวะ เอาวะทุกคน เอาวะทุกคนนะ รอดเฉยนะทุกคน
คนเดียวแล้วคนสุดท้าย
ใช่คนเดียวแล้วทุนสุดท้าย เหมือนเหมือนกันเออ ต้องรอดฮะทุกคน ต้องรอดหมดเวลาเย็ด เอ้า
ไป เอ้าไอ้เช่นนี้มันก็ไม่ได้ตายนี่หว่า
เออวะ กด
ไป
กด
กด X X ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน
แล้วกดยังไง
อุ้มเพื่อนไปดิ
อุ้ยตก เฮ้ยเกือบตาย
เฮีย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 แม่งบุญแม่งมาจัดเลย กระโดดเลย ไม่ใช่หมดเวลาแล้วแม่งหันมาส่วนเราอย่างเงี้ยไม่เอา
ไม่ไม่ต่อไปเล่นหา
ไม่ใช่ยังไม่เล่นหาเราต้องแบบเจอคนสุดท้ายก่อนไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยเลยยังเยอะอะทำไมเหลือเยอะขนาดนี้อะ
บอกนี้เก่งเกินไป
ผมคล้องพาดี ผมคล้องพาดีไง
เอาโดนตายได้ไงอ่ะ
โกงเยี่ยขี้โกงขี้โกง
ขี้โกงมาสั้น
ดูมันไม่อยากเสียตังค์นะ
โกงโกงโกง
ดูวะไอ้เหี้ยเอาเลยไงเอาเลยวะ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีอย่าอย่าอย่าอยู่อย่าอยู่ในรัศมี
เออ
ไปหลบหลบหลังแอดมินเลยหลบหลังแอดมิน ไอ้ชาติไอ้ชาติมันมันไล่การยิงมันเออ
เฮ้ยแอบแอบแอบ
โยนเปล่ามึงโยนเปล่าไอ้โกโก้มึงโยนเปล่า
มันหมดเวลาแล้ว พ่อมันหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ยพี่กา
แอบกัน
รอดอีกแล้วว่ะ ไอ้ไอ้คนที่โดนยิงนี่ก็คือแบบ จบเลยใช่ไหม
คือมันต่อยไงมันต่อยไอ้นายกไง
เอาไม่ได้ต่อย
เราไม่ได้ต่อยใช่
แต่อย่าไปอยู่ใกล้มันมันมีปืน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันเหลือเยอะเกินเลยว่ะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเพื่อมันจะยิง
หัวยากแบบนี้เหรอวะ
มันจะยิงมันจะยิงมันจะยิงถอยดิถอยถอย
เออคนหาคนเดียวไอ้เหี้ย
แอบแอบ เอาแล้วลิงไปไหนน่ะ
โอ้ย
ตื่นเต้นว่ะ
เอาลิงบินได้
ลิงลิงไม่ได้ทุกคน เอาเอาฟื้นมาหมดเลย
ตามตามอย่าบีดอย่าบีด
แอดแอดแอดดึง
โอ้โหเสียเวลา
ดึงดึงสุดหล่อไว้